เรื่องนี้ก็ผิดนะคุณผู้ชม งานบริการก็ต้องค่อยๆพูดค่อยๆจากับลูกค้าหน่อยใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง ครับ
ขึ้นแท็กซี่ครับผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าปักหมุดพิกัดให้มารับแต่ว่าเหมือนจะปักหมุดไปเจอซอยตันคนขับไม่พอใจด่าลูกค้าแบบนี้ฮะ
เป็นผู้ชายกูจะชกไอ้หน้าแหกเลย
วะ
ปักผิดแล้วยังมาเถียงจอด ปักผิดอีกกิโลมันเราไปปัก ไป
มีมารยาทหน่อยค่ะ
มึงไม่มีมารยาทก่อนมึงปักผิดมึงไม่ขอโทษ
พี่คะหนูไม่เคยกูมึงใส่พี่เลยนะ
ก็มึง
ตรงไหนคะ
ที่มึงไม่ขอโทษ มึงจำไว้นะถ้าผิดมึงต้องหัดขอโทษ
หนูทำไมต้องขอโทษหนูก็ปักหมุดของหนูไงคอนโดมัน
มึงไม่
โอ้โห
โอ้โห อารมณ์คนขับนี่คือเดือดเลยนะคุณผู้ชมนี่เสียงบางช่วงบางตอนเท่านั้นนะพี่โจผู้โดยสารมากัน2คนครับเขาบอกนี่เป็นหลักฐานค่ะคุณตำรวจ
ครับ
มาเจอกับตำรวจสน.ห้วยขวางครับบอกแท็กซี่ด่ากราดไม่พอใจลูกค้าปักหมุด location ผิดผู้เสียหายเล่าให้ฟังแบบนี้ครับเย็น16กันยายนที่ผ่านมาเรียกแท็กซี่จากย่านบางกระสอนนทบุรีให้ไปรับน้องสาวที่คอนโดแถวแถวรัชดาซอย18แต่ว่า location ที่น้องสาวส่งมาให้เนี่ยมันเป็นซอยตัน
ครับ
แท็กซี่มารับปุ๊บโกรธฮะด่าด้วยถ้อยคำที่รุนแรงเธอบอกพี่ใจเย็นๆนะ
อ๋อ
โชเฟอร์ว่าไงรู้ไหมฮะ
ยังไงฮะ
ผมเป็นไบโพล่า
อ๋อเลยด่าหนักขนาดนี้เลยเหรอ
เขาอ้างแบบนี้ไบโพล่าอารมณ์สองขั้วแล้วก็ด่าไม่หยุดขู่ทำร้ายร่างกายด้วยก็เลยตัดสินใจเอางี้พี่จอดเลยเดี๋ยวลงเดี๋ยวโอนเงินให้แล้วแท็กซี่ก็ขับออกไปฮะ
โอ้ ครับ
พยายามที่แบบอารมณ์เย็นมากก็คือ พยายามที่จะให้เขาหยุดแต่น้องอ่ะไม่มีคำหยาบคายเลยนะน้องพูดดีทุกอย่างน้องไม่มีคำว่าไอ้ ไม่มีเลยแต่เขาอ่ะด่าคำที่แบบว่า คือ พระเจ้าหอมมาหมดเลย
พยายามเงยมืออะค่ะ
เออ
เออเงยมือ
ง้างมือเพื่อที่จะมาข้างหลังอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ใช่
อ่า
แล้วเขาก็บอกว่า เนี้ย
อ่าอ่าอ่า
กูจะจอดรถอ่ะ
เขา
อืม
ก็จะ
กระทืบมึงตรงนี้ก็ได้ว่าน้อง
ใช่เขาพูดอย่างนี้
อ่า
ทีเนี้ยคือผู้โดยสารก็บอกว่าเอาจริงกับแท็กซี่คนนี้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะ
ครับ
และที่ผ่านมาเนี่ยอ๋อพอมันเกิดเรื่องปุ๊บเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าพอรู้จักกันไงมีแชทส่งแชทมาด่าส่งแชทมาขู่และที่ผ่านมาเคยถูกอีกฝ่ายทำร้ายร่างกายมาแล้วเอาเป็นเราเราไม่ใช้บริการแล้วนะ
อ๋อ นั่นน่ะสิ
ถ้าเกิดก่อนหน้านี้เคยมีประวัติแบบเนี้ยน่าจะไบโพล่าขึ้นมาหลายรอบแล้วยังก็กล้ามาใช้เนาะล่าสุดทนายมาช่วยแล้วนะครับ
ถูกต้องครับมาให้ความรู้ในมุมของกฎหมายกับฝั่งของผู้เสียหายนะครับเขาบอกว่าเบื้องต้นก็จะมีความผิดเข้าข่ายผิดพรบจราจรทางบกหลายมาตราเลยนะพูดจาดูหมิ่นผู้โดยสารทิ้งผู้โดยสารระหว่างทางโทษสูงสุดจำคุกไม่เกิน1เดือนปรับไม่เกิน 2,000 บาท ไม่แน่ใจถ้าป่วยไบโพล่าจริงๆ มาทำงานแบบนี้ผู้โดยสารเขาจะยังไงดีเนี่ย
ดูไม่ค่อยปลอดภัย ถ้าป่วยก็รักษาก่อนนะฮะ
ครับ
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้